เนี่ย ก็เลยมีอีก choice หนึ่งตู้เลี้ยงตัวอ่อนขอเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าตู้เลี้ยงตัวอ่อนแบบบ้าน เอ เอฟ ดีกว่าบ้าน เอ เอฟ คืออะไรคือก็จะเป็นกล่องอย่างเงี้ยค่ะเป็นตู้เลี้ยงตัวอ่อนก็จะวางน้องได้นะประมาณสิบหกที่นะคะต่อหนึ่งคนนะแล้วก็มันก็จะมีกล้องวงจรปิดค่ะนะเรียกว่า อี วา เนาะเครื่องอันเนี้ยมีกล้องวงจรปิดที่ใช้คำว่าคอยแอบดูน้องอะเราไม่ต้องเคลื่อนไหวน้องเลยตั้งแต่พอเราทำ อิกซี่ ปฏิสนธิให้น้องเสร็จเราก็เอาน้องไปไว้ในตู้นี้ค่ะ แล้วก็เราจะคอยดูน้องเนี่ยจากกล้องวงจรปิดคอยส่องดูน้องตลอดว่าแต่ละวันน้องเจริญเติบโตแบ่งตัวเป็นยังไงก็คือคอยดูเขาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งการอยู่ในตู้เนี้ยก็คือลดการเคลื่อนไหวของน้องนะน้องก็ไม่ต้องเอาออกมาข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็อยู่นิ่งมากที่สุดเอางี้ดีกว่ารอลุ้นให้เขาเจริญเติบโตในแบบของเขาและอย่างที่สองเนี่ยตู้นี้มันก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าเป็นสกอร์เป็นการคำนวณช่วยคิดคำนวณว่าตัวอ่อนตัวไหนของเราเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเนื่องจากเขาดูจากการเจริญเติบโตของเขาตัวอ่อนบางทีมันไม่ได้ดูที่เกรดสุดท้ายอย่างเดียวเราอาจจะดูที่การเจริญเติบโตเขาว่าตามวันในวันที่สามเขาแบ่งตัวได้เป็นแปดเซลล์ที่สวยงามไม่มีเซลล์ขยะหรือไม่มีเซลล์อะไรใดๆนั่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะนะก็คือเรามีตู้เลี้ยงตัวอ่อนแบบบ้านเลี้ยงบ้าน เอ เอฟ ค่ะ